พูดได้เปล่าคะภาษาไทย
สวัสดีค่ะ
อืม ทาเล็บมาม่าเปิดให้ทาเล็บเองใช่ไหมอ่ะโชว์ป้าป้านะซิทาเล็บสวยไหมหนูชอบอันนี้สีอะไรคะ
ไม่รู้
สีม่วงค่ะ
สีม่วง
มีขาด้วย
นี่ขาด้วย
สีม่วงค่ะ
สีม่วงค่ะ
อืมคนนี้ชื่ออะไรคะ
หนูนาเซเว่นปลาร้ายานีสุดส้มตำ
จำชื่อได้เลยเหรอว่าตัวเองชื่ออะไร
หนูนาแล้วก็ปลาร้ายานีสุดส้มตำ รักเจ้าหนูนา
อืมชื่อจริงชื่ออะไรคะ
หนูนาเซเว่น
อืมเด็กหญิงรักอะไรคะ เด็กหญิงรักอะไรคะ
ปลาร้ายานีสุดส้มตำ
เด็กหญิงรักเจ้าเวิร์ดหนึ่ง
เด็กหญิงรักเจ้าเวิร์ดหนึ่ง
4 ขวบค่ะ
4 ขวบค่ะ
หนูมักกิน
หนูมักกิน
ผักไทยหลาย
ผักไทยหลาย
แซ่บหลายจ้า
แซ่บหลาย
สวัสดีก่อนยกมือสวัสดีด้วยค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บวันหยุด
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดียกมือสวัสดีด้วยค่ะลูกค่ะ หนูน่ารักไหม ถ้าหนูจะเป็นเด็กน่ารักหนูต้องยกมือสวัสดีด้วยค่ะลูกโอเค บ๊ายบายค่ะวันหยุดค่ะ